ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่จีโน่เนี่ยก็ได้ให้ต่างหูกับอีไลไป อีไลเนี่ยก็แอบเอามาใส่เนาะ แต่ด้วยความที่ไอตะขอเนี่ยมันเป็นตะขอตกปลาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อีไลก็ใส่ไม่ได้ไง ใส่แล้วก็เจ็บรูหู อีไลก็เลยกะว่าจะเอาพวกตะขอพวกนี้ไปเปลี่ยน พอมาที่ร้านช่างทำจิวเนาะ ช่างเนี่ยก็เลยงงมากว่าใครเขาเอาตะขอตกปลามาเสียบที่รูหูแปลกหรือเปล่า ว่าแต่ว่าเจ้าจะเอาไปใส่ใครหรอ ใส่แบบนี้เดี๋ยวหูก็ยานหรอกอันใหญ่จะตาย อีไลก็เลยบอกไปว่าแล้วมันมีวิธีทำให้มันเล็กลงไหมอ่ะ ข้าอยากจะใส่มันจริงๆนะ ช่างทำจิวก็เลยบอกไปว่าโอ้โห ถ้าจะต้องต่อให้มันแบบอันเล็กลงกว่านี้ต้องเสียมูลค่าไปเยอะแน่เลย เอาอย่างนี้แม่เดี๋ยวข้าทำเป็นแหวนให้ มันมีสองอันเดี๋ยวข้าทำอีกอันนึงให้กับแฟนของเจ้าไหมล่ะ เจ้าก็ไปเอานิ้วของแฟนเจ้ามา อีไลเนี่ยก็เลยเป็นเขินหน้าแดง แล้วก็บอกไปว่าข้าไม่มีแฟนสักหน่อย ช่างทำจิวก็เลยบอกไปว่างั้นคนที่ให้เจ้าคือใครล่ะ ก็ไปเอานิ้วของเขามาเดี๋ยวข้าทำให้เขา อีไลก็ตอบปฏิเสธไปเนาะ บอกไปว่าไม่ทำให้ข้าคนเดียวก็พอ ช่างทำจิวเนี่ยก็เลยหัวเราะฮูฮูแล้วก็เลยตอบไปว่าโอเคโอเค งั้นข้าจะวัดจากนิ้วข้าละกัน หลังจากที่ช่างทำจิวเนี่ยอ่ะก็แบบสกัดเพชรออกมาเป็นแหวนเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเนาะ อีไลเนี่ยก็เอามาให้จีโน่ จีโน่ที่เห็นเนี่ยก็เลยงงว่าอีไลเอาอะไรมาให้อีกแล้ว พอเปิดออกก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันเป็นแหวนนี่นา จีโน่ก็เป็นหน้าแดงเลย จีโน่ก็เลยถามอีไลว่าทำไมถึงเหลืออันเล็กแค่นี้ล่ะ แล้วทำไมถึงเอามาให้ข้า อีไลก็ตอบว่าคือข้าใส่เป็นตุ่มหูไม่ได้น่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเอามาทำเป็นแหวนอาจจะสวยกว่า แต่ข้าก็ไม่ได้ชอบใส่แหวนขนาดนั้นก็เลยเอากลับคืนไปให้เจ้าดีกว่าน่ะ จีโน่เนี่ยก็เลยลองใส่ดูเนาะ จีโน่เนี่ยมันก็เลยกล่าวว่าจะใส่ทั้งสองอ่ะ แต่ว่ามันมีวงหนึ่งอ่ะซึ่งมันเล็กมากๆเลยอ่ะ คือนิ้วจีโน่ใส่ไม่ได้ จีโน่ก็เลยบอกไปว่าวงนี้เล็กมากเลย ขนาดนิ้วก้อยยังใส่ไม่ได้ ข้าคิดว่าวงนี้เนี่ยคงไม่ใช่ของข้าหรอกนะ อีไลเนี่ยก็เลยขอดูว่าแบบเออมันเล็กขนาดไหนหรอ จะได้ให้ช่างทำจิวเนี่ยขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม พอจีโน่ได้ได้เห็นนิ้วของอีไลก็ปรากฏว่าแหวนวงนี้เนี่ยมันเหมือนถูกสร้างมาเพื่ออีไลมากกว่า จีโน่เนี่ยก็เลยสวมแหวนเนี่ยเข้าไปที่นิ้วอีไลเนาะ อีไลที่เห็นว่าจีโน่เนี่ยสวมมาก็แบบรู้สึกเขินอะเฮ้ยทำไมสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่าพวกเรากำลังแบบแต่งงานกันอย่างนั้นล่ะ อีไลเนี่ยก็เลยรีบดึงแหวนนั้นออกอะแล้วก็บอกไปว่าแบบไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ มันควรจะเป็นของเจ้าคนเดียว จีโน่เนี่ยก็หัวเราะ แล้วก็บอกไปว่าทำไมพวกเราไม่เก็บไว้คนละอันล่ะ อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ท่านเอามาให้ข้า ข้าเอาไปให้ท่าน ยังไงพวกเราก็สลับให้กันอยู่ดีอ่ะ งั้นก็เก็บไว้คนละอันเลยดีกว่า เอาไหม อีไลเนี่ยก็เลยแบบ อ๋อเหรอ อย่างนั้นเหรอ เออ เอางั้นก็ได้ ภาพเนี่ยก็ตัดเข้าไปที่ปราสาทไอวอร์เนี่ยที่กำลังนอนผึ่งลมชิวๆ อยู่ดีๆทารอนเนี่ยก็เดินมา ทารอนเนี่ยก็มีเรื่องจะพูดกับไอวอร์ ไอวอร์ก็เลยถามว่ามีอะไรเหรอ ทำไมหน้าดูเครียดๆจัง ทารอนก็เลยตอบไปว่าเจ้าสัญญากับข้าเรื่องหนึ่งได้ไหม ข้ากำลังมาขอคำสัญญา ไอวอร์เนี่ยก็เลยตอบตกลง เรื่องอะไรเหรอไหนลองเล่ามาก่อนสิ ทารอนเนี่ยอยากจะผูกพันธสัญญาจิตวิญญาณกับไอวอร์ ไอวอร์ที่ได้ยินเนี่ยก็เลยหัวเราะ แล้วก็บอกไปว่าผูกทำไมอ่ะ นี่ท่านกลัวว่าข้าจะหนีไปไหนอีกงั้นเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกข้าไม่หนีไปไหนแล้ว ทารอนเนี่ยก็ทำหน้าเครียดๆแล้วก็บอกไปว่ามันไม่ใช่แค่ในชีวิตนี้หรอกนะ มันคือการผูกพันธสัญญาจิตวิญญาณ ไม่ว่าเจ้าอยู่ที่ไหนของส่วนโลกใบนี้หรือจักรวาล ข้าก็จะตามหาเจ้าให้เจอ ไอวอลที่มันได้ยินเนี่ยก็รู้ได้ถึงความจริงจังของทารอนเลยเนาะว่าทารอนเนี่ยต้องการจะสื่อถึงอะไร ต้องการจะสื่อว่าแบบไม่ว่าฉันจะตายเนี่ยทารอนก็จะตามหาไอวอร์ในชาติภพใหม่ถ้ามันมีจริงๆอะนะทารอนก็จะตามหาให้เจออะเออมันเป็น feel ประมาณนั้นอะ ไอวอร์ที่ได้ยินอะมันก็รู้สึกแบบมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ทารอนจะต้องเจอตอนที่เราตายจากไปไอวอร์ก็เลยบอกไปว่าไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะถ้าข้าตายเนี่ยท่านก็แค่หาคนใหม่สิหรือหามังกรตัวใหม่ก็ได้ท่านควรจะมีอิสระในความรักนะตอนที่ข้าตายแล้วท่านควรที่จะได้เริ่มรักคนใหม่ๆนะอย่ามายึดติดแค่กับข้าเลย ทารอนที่ได้ยินไอวอร์พูดแบบนั้นเนี่ยก็เลยค่อมแล้วก็บอกไปว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น ไอวอร์เนี่ยก็บอกไปว่าก็ข้าไม่ได้ต้องการให้ท่านเนี่ยมายึดติดกับข้าอีกไม่กี่สิบปีข้าก็ต้องจากไปข้าอยากให้ท่านเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้จริงๆแล้วตอนนี้ท่านก็ลองมองมองหาคนที่ท่านรู้สึกว่าชอบดูสิเผื่อว่ามันอาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจได้นะซึ่งในขณะที่ไอวอร์พูดเนี่ยน้ำตามันก็ไหลๆอะเนาะเพราะว่าไอวอร์เนี่ยมันรักทารอนมากแล้วมันไม่อยากให้ทารอนมีเมียเลยมันแบบอยากให้ทารอนแบบชอบแค่มันคนเดียวแต่มันไม่อยากให้ทารอนเจ็บปวดทารอนเนี่ยก็พูดขึ้นมาเนาะว่าคำพูดของเจ้าเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวมากที่สุดการมีอิสรภาพทางความรักโดยปราศจากการผูกพันเป็นสิ่งที่เหงาที่สุดในชีวิตข้าและมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นไอวอร์เนี่ยที่ก็เห็นว่าผัวของเราเนี่ยก็อยากจะเออผูกจิตวิญญาณกับเราอะไรขนาดนั้นนะไอวอร์มันก็ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วไงมันนะก็อยากทำมันแค่กลัวว่าผัวจะเจ็บปวดเฉยๆงั้นถ้าผัวก็เป็นคนพูดเองงั้นฉันก็จะทำไอวอร์ก็เลยตอบตกลงกับทารอนว่าข้าเนี่ยจะผูกจิตวิญญาณกับเจ้าและถ้าข้าจากไปเจ้าจะต้องตามหาข้าให้เจอนะต้องมาหาข้าอีกนะทารอนก็เลยตอบตกลงอีทารอนเนี่ยก็เลยเขียนสลักเนาะเขียนเลือดที่มือออกมาแล้วก็แปะลงไปที่คอของนายเอกแล้วก็ใช้พลังเนี่ยเชื่อมจิตวิญญาณนายเอกมันก็เจ็บทีนี้มันก็รู้สึกเจ็บมากๆเลยทารอนก็บอกให้นายเอกเนี่ยอดทนอีกนิดนึงกำลังจะเสร็จแล้วหลังจากที่เออทั้งสองคนเนี่ยก็ทำเสร็จทารอนมันก็ยังมีอีกเรื่องนึงก็คือเจ้าเนี่ยจะต้องดื่มเลือดข้าหลังจากนั้นพิธีเนี่ยก็จะเสร็จสมบูรณ์ไอวอร์เนี่ยก็งงๆเนาะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวิญญาณหรือว่าขายวิญญาณให้กับปีศาจยังไงอย่างนั้นล่ะนี่เจ้าไม่ได้เอาวิญญาณข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายใช่ไหมทารอนก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าไม่ไม่แค่กินเลือดข้าเนี่ยอักขระก็จะเสร็จสมบูรณ์ไอวอร์มันก็ไม่อยากกินเลือดเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแวมไพร์ไงมันก็เลยบอกไปว่าแบบใช้สิ่งอื่นได้ไหมอ่ะอย่างอื่นที่มันเข้มข้นกว่าอย่างเช่นแบบอืมเราจูบกันได้ไหมทารอนมันก็ตอบว่าจูบเหรอน้ำในตัวข้ามันไม่ได้เข้มข้นถึงขนาดนั้นถ้าจะมีสิ่งที่เข้มข้นพอๆเลือดก็คงมีอย่างเดียวก็คืออสุจิของมังกรเจ้าจะกินมันเหรอไอวอนเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่ามันต้องกินอย่างเดียวเหรอคือมันเอาเข้าทางอื่นไม่ได้ใช่ไหมทารอนเนี่ยก็เป็นแบบอ่าสิ่งตาน้อยเนาะคือเมียกำลังจะชวนให้ซี่กันจริงๆใช่ไหมทารอนก็เลยบอกให้ไอวอนเนี่ยเออไปล้างเนื้อล้างตัวสิแล้วก็ขึ้นไปบนห้องกับข้าข้าจะได้เอาน้ำให้เจ้าไอวอนเนี่ยก็เลยตอบตกลงชีก็ไปล้างเนื้อล้างตัวเนาะภาพเนี่ยก็ตัดขึ้นมาบนเตียงตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็แลกลิ้นกันนัวๆฉ่ำๆก็เป็นการขยายรูให้ไอวอไอวอจะได้ไม่เจ็บทารอนเนี่ยก็ถามตามภาษาผัวเนาะว่าพร้อมหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวข้าจะสอดใส่แล้วนะแล้วก็จะแลกน้ำไอวอเนี่ยก็เลยตอบตกลงทารอนเนี่ยก็จับไอวอแหวกขาแล้วก็เริ่มทำการสอดใส่โอเคก็พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวติดเหลืองสรุปก็คือวันนี้เนี่ยทารอนกับไอวอเนี่ยก็ได้เซิงกันเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน สรุปก็คือแตกไปสองน้ำฉ่ำๆที่จริงแค่น้ำเดียวเนี่ยมันก็ทำให้อักขระวิญญาณเนี่ยเออมันเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่เหมือนอีทารอนมันอยากทำอีกมันก็โกหกว่าแบบเออมันต้องอีกน้ำนึงนะอะไรอย่างนี้เอออีทารอนก็ซี่น้องตอนทั้งสองคนซี่กันเนี่ยก็คือเสี่ยวกีที่สุดเดี๋ยวเอาลงชุมชนให้เอาละตัดดีกว่าเดี๋ยวติดเหลืองภาพเนี่ยก็ตัดไปที่อีไลเนาะที่ก็มานั่งเหงาเหงาเศร้าส้อยกำลังแบบชมจันทร์ชมไม้อยู่ดีๆเนี่ยจีโน่ก็เดินมาจีโน่ก็ถามไปว่าทำอะไรเหรออีไลนะที่มันใส่แหวนเนี่ยมันก็แบบเป็นเขินเนาะกลัวว่าจีโน่จะรู้ว่าเราแบบแอบนั่งมองแหวนที่ใส่เป็นคู่กันอีไลก็เลยบอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วนางก็เลยรีบแบบซุกมือเอาไว้จีโน่เนี่ยก็บอกไปว่ารู้แม้ว่าเนี่ยคือที่นอนประจำตัวข้าเลยนะข้าชอบนอนที่นี่ที่สุดอีไลก็งงว่าทำไมถึงมานอนที่นี่ทำไมไม่ไปนอนที่กระท่อมจีโน่ก็บอกว่าปกติแล้วข้าเนี่ยเป็นคนที่ออกผจญภัยตลอดข้าเนี่ยไม่มีที่นอนเป็นหลักเป็นแหล่งหรอกนะที่ที่ข้าชอบนอนที่สุดก็คือทุ่งหญ้ากว้างๆเนี่ยแหละเวลาปีศาจมาข้าจะได้เตรียมตัวทันอีไลเนี่ยก็เลยแบบอ๋อเจ้านี่เป็นคนที่ผจญภัยเก่งจริงๆเลยนะข้าเองก็หวังว่าชีวิตข้าเนี่ยจะได้มีโอกาสผจญภัยเช่นกันเพราะข้าก็อยากจะรู้ว่าโลกภายนอกเป็นยังไงทั้งสองคนเนี่ยก็นั่งคุยกันต่างๆนานาเนาะตามภาษาคนกำลังจะจีบกันนั่นแหละจีโน่กับอีไลเนี่ยหลังจากได้จบประโยคสนทนากันก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากยิ่งขึ้นอีไลเนี่ยก็เลยกะว่าจะชวนจีโน่เนี่ยแบบไปนอนที่ห้องข้าก็ได้นะข้าเนี่ยสามารถแชร์ห้องกับเจ้าได้เพราะข้าไม่รังเกียจเจ้าเลยแถมเจ้าก็ช่วยเหลือข้ามาตลอดข้าถือว่ามันเป็นน้ำใจของข้าละกันจีโน่เนี่ยก็เป็นยิ้มเลยเนาะแบบอุ๊ได้ไปนอนที่ห้องของอีไลเหรอจะเป็นยังไงนะภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ทั้งสองคนเนี่ยก็มาที่ห้องเนาะก็คือมานอนจริงๆอีไลก็มาชวนนอนไงไม่ได้มาชวนทำอะไรอีอีไลมันก็นอนจีโน่เนี่ยมันก็เลยแบบรู้สึกแปลกอะไม่เคยนอนที่นุ่มๆแบบนี้มาก่อนเลยแล้วปกติเวลามันนอนเนี่ยมันต้องกอดดาบตัวเองเอาไว้ไงแต่ว่าแบบรอบเนี้ยมันกอดไม่ได้เดี๋ยวดาบมันแบบเผลอไปบาดอีไลจีโน่ก็เลยต้องเอาดาบเอาไว้ตรงใกล้ๆเตียงซึ่งจีโน่ก็รู้สึกว่านอนหลับไม่สบายเลยภาพนี้ก็ตัดไปที่อีไลที่ตอนนี้นะก็พยายามข่มตานอนให้หลับอะดูเหมือนกับว่าอีไลเนี่ยมันจะมีปมอะไรสักอย่างของนางอยู่นะสักพักหนึ่งอีไลก็ได้ยินเสียงจีโน่บอกไปว่าแบบเออข้านอนที่นี่ไม่ได้จริงๆข้าคงต้องออกไปนอนข้างนอกน่ะข้าคิดถึงกลิ่นลมกลิ่นหญ้าขอโทษด้วยนะอีไลอีไลก็เลยไล่เลยเนาะเราก็บอกไปว่าเอออยากไปไหนก็ไปเถอะข้าไม่ห้ามเจ้าหรอกแล้วอยู่ดีๆเนี่ยอีไลก็เห็นว่ามันมีพวกลุงเนี่ยโผล่ออกมาจากใต้ดินโผล่ออกมาจากไม้อะแล้วก็จะมาข่มขืนอีไลอะแล้วอีไลก็ไม่มีเสียงอีไลไม่สามารถเรียกใครให้ช่วยเหลือได้เลยเรียกจีโน่ก็ไม่ได้อีไลก็พยายามตะโกนด้วยเสียงที่แหบของตัวเองอะว่าแบบจีโน่ช่วยด้วยจีโน่เข้ามาอย่างเงี้ยเออซึ่งภาพมันก็ปรากฏว่าอีไลเนี่ยกำลังฝันร้ายอยู่นั่นเองเนี่ยคือปมของอีไลทุกคนอีไลมันฝันเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหมือนมันเป็นแผลในใจของน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะแล้วที่อีไลชวนแบบจีโน่เข้ามาในห้องก็แบบไม่ได้ต้องการจะทำอะไรนะแค่รู้สึกว่ามีจีโน่อยู่อาจจะทำให้เราอะปลอดภัยจีโน่ที่เห็นว่าอีไลเนี่ยกำลังฝันอยู่แล้วก็เรียกเราในความฝันนะก็พอจะรู้แหละว่าแบบเกิดอะไรขึ้นจีโน่เนี่ยก็เลยนอนกอดอีไลเอาไว้แล้วก็บอกไปว่าข้าอยู่นี่แล้วเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะซึ่งนั่นก็ทำให้อีไลเนี่ยหายจากอาการฝันร้ายในคืนนั้นเนี่ยอีไลก็ได้นอนหลับฝันดีเอาล่ะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็สามารถติดตามชมต่อได้ใน อี พี หน้าเลยสำหรับวันนี้นะ noah-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า